เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้ครับเราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูการต่อสู้ของพลัง 82 ล้านนะเรามาดูฝั่งสีน้ำเงินก่อนเลยกันนะครับซึ่งฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเลเวล 120 นะครับใช้ตัวละครอย่างโบรอสร่าง2นะแล้วก็มีตัวละครอย่างอะตอมิกนะที่ขึ้นเป็นเกาะอัญมณีด้วยนะครับแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็น 5 ดาวนะส่วนฝั่งนู้นเนี่ยใช้เป็นตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กนะครับแทนตัวละครอย่างโบรอสเนาะก็ต้องมารอดูนะครับว่าการเพิ่ม damage กับการเพิ่มการป้องกันเนี่ยฝั่งไหนจะเหนือกว่ากันนะครับโอเคเปิดมาครับเป็นฝั่งสีน้ำเงินที่ได้เปิดก่อนโดยเจ้าคิงร่าง2นะครับซึ่งพวก top เซิร์ฟเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นผลของ passive level 3กันเลยนะเขาอัพกันเยอะมากนะครับโอเคไปก่อน1ครั้งครับกับคิงเอ็งจินครับขยี้หัวใจไปก่อน1ทีจากนั้นโดรนโจมตีลำแรกก็ไปที่3ล้าน5ครับลำ2ที่2ล้านกว่าเหมือนกันโจมตีแรงมากโดรนโอเคครับโดนก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กกับบาคุซันใช่ไหมเดี๋ยวตัวละครรอบต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าโบรอสแล้วนะครับกับการยิง ulti ที่น่าจะถึง100ล้านด้วยนะครับก็ถ้าเป็นพวก top เซิร์ฟของประเทศไทยเนี่ยก็คงจะถึง100ล้านกันนั่นแหละไปครับมาเลยครับกับแฟรงก์เฟิร์ตหัวขาวของเราครับคุณปู่ตบไปก่อน1ที30ล้าน damage มาแล้วครับในช่วงแรกครับกระบองเหล็กเนี่ยเข้าสู่โหมดไม่ท้อเลยนะจากนั้นปู่บอมตามกันมาครับ18ล้านครับก็เกือบ50ล้านครับการ combo ของตัวละครอย่างแฟรงค์ร่าง2ของเราอะตอมิกปัดกาแล็กซี่ไปก่อน1ทีครับโดนตัวละครอย่างด้วงด้วยถือว่าแจ๋วมากจากนั้นปั่นเข้าไปอีก1ทีครับโดนตัวละครอย่างเจ้าเกลีกันชุบกับแฟรงค์ร่าง2ของเรานะครับออกมาจากมยทอพิเศษกันเรียบร้อยเลยครับจากนั้นแฟรงค์ฝั่งนู้นครับเหมือนจะไม่ยอมนะโจมตีกันมา1ทีครับที่24ล้าน damage ครับแต่ว่าต้องไปรอดูตอนปู่บอมเนี่ยมาก่อนครับจากนั้นปู่บอมมา combo ติดติด26ล้าน damage ท่านผู้ชมก็รวมกันเป็น50ล้าน damage นะครับถือว่ารุนแรงขึ้นเยอะมากๆครับจากนั้นอะตอมิกปาดกาแล็กซี่มาก่อน1ทีนะครับแล้วก็โดนเจ้าเกลิกุชุบกับอะตอมิกไปครับปิดเกตหลอดเลือดไปแล้วก็มาย้ำอีก1ครั้งนะครับซึ่งการปิดเกตหลอดเลือดเนี่ยเท่ากับว่าสามารถปิดได้ 50% แบบแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนื่องจาก damage มันเยอะ นี่ไงโจมตีไปก่อนครับกระหน่ำสีแดงมาทั้งทีมเหมือนกันครับบูรอสเข้าไปต่อย โอเคลูกไฟหมดการเล่นอะไรเงี้ยกระบองเหล็กลุกขึ้นมาก็หวดไปก่อน21ล้าน damage ท่านผู้ชมโอ้โหหวดแรงเหลือเกินนะครับกับฝั่งสีแดงที่เอาตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยมาเป็นตัวเรียก damage นะครับแล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินนะครับเอาตัวละครอย่างโบรอสเนี่ยมาเป็นตัวละครป้องกันในช่วงต้นนะครับเนื่องจากแฟรงค์เนี่ยมัน ulti แรงนะ นี่ครับไปก่อน1ทีครับรัวมัดคาบุโตะ โอเคครับจบแล้วครับใน turn แรกครับมาต่อกันใน turn ที่2ดีกว่านะครับเปิดมาก็เป็นคิงเหมือนเดิมครับวิ่งไปครับพร้อมกับการ heal ด้วยนะ ulti ไปก่อน1ครั้งครับที่9ล้านกว่าแล้วก็มีการ heal ให้กับทีมของตัวเองด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกับตัวละครอย่างคิงนะโจมตีเข้ามาครับแล้วเข้า1แฟรงค์นะเห็นปะแฟรงค์นะครับสามารถกัน1ได้รัวๆนั่นกัน1แล้วฮะและคิงเอ็งจินมาอีก1ครั้งนะครับแฟรงค์ผมชอบมากเป็นตัวละครที่ โหดนะผมมองว่ามันโหดนะครับถ้าเป็น5ดาว5ดาวม่วงได้นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบกทีมได้ดีมากๆเลย1อีกแล้วเห็นไหม คือมัน1รัวๆเหมือนกันนะครับแฟรงค์เนี่ยไปครับมาสายน้ำทลายหินครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ติดพิทอพิเศษรัวๆนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาไม่ใช้ตัวละครอย่างเจ้ากาโร่กันนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ปั้นกันมั้งนะครับหรือว่าเขารออุปกรณ์เข้าก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะได้เห็นเจ้ากาโร่กันรัวๆนะครับโอเคปาดไปก่อนครับอะตอมิก นี่ลดไปก่อนครับเจ้าเกลิวชุบก็ออกมาครับดวงก็ออกมาเหลือศูนย์กันรัวๆครับตอนนี้มาเลยครับกับแฟรงค์ครับในรอบที่2นะครับโจมตีเข้ามาโอ้โหเท่าไหร่แล้วเนี่ย30 ล้านไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหกับกระหน่ำสีแดงนะครับไป30 ล้านซะแล้วนะฮะติดทางด้านของไม่ได้พิเศษกันแล้วตอนนี้ครับโอเคครับอะตอมิกไม่ได้ไปปาดตัวละครอย่างด้วงอะฝั่งนู้นอะบับก็มาครับแต่ว่าก็โดนเจ้าเกลิวชุบกับอะตอมิกรัวๆเหมือนกันนะแล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งทีเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าตัวละครอย่างเจ้าเกลิวชุบเนี่ยจะยืนไม่ไหวแล้วนะอาจจะต้องตายนะครับไปกระหน่ำของเกลิวครับบับเข้าไปครับบับ damage 200% นี้ครับคือมันจะรุนแรงขึ้นอ้าวแล้วแฟรงค์ฝั่งนู้นครับตายลงไปแล้ว โอ้โหแต่ว่ากระบองเหล็กลุกขึ้นมาก็หวดไปก่อนแล้วกันครับ9ล้านกว่าเหมือนกันนะครับเจ้าเกลิวกุนชุบเนี่ยก็หายไปแล้วครับไม่ได้รับ buff สีแดงแล้ว buff ไปอีกหนึ่งทีเนี่ยรวมมันคาบุโตะเข้าไปครับใส่เจ้าบูรอสร่าง2บูรอสร่าง2เนี่ยยังไม่ได้เห็นการยิงเลยวันนี้ไปครับเกลิวเกลิว buff ขึ้นมาก่อนครับกระหน่ำสีแดงเหมือนกันเวลาที่เป็นกระหน่ำสีแดงแต่ตัวดีโคตรเท่นะยิ่งคิงนะครับยิ่งเป็นตาสีเหลืองนี่โคตรเท่เลยไปครับกับคิงครับ buff damage มาเขาสักหน่อยนะคิง ไปครับคิงเองจิ้นเข้าไปอีกหนึ่งทีครับที่4.5 ล้านนะนี่โดนโจมตีเข้าไปครับโดรนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเสมือน damage ของคิงนั่นแหละนะครับ damage ของคิงมันก็ถือว่าเยอะนะถ้ารวมกับโดรนไปด้วยนะครับ โอเคโจมตีกันไปต่อครับ จากนั้นครับปู่แฟรงค์ครับมาอีกหนึ่งครั้งครับแฟรงค์เนี่ยเป็นตัวละครที่ยืนนานเหมือนกันนะแล้วก็เป็นตัวละครเนี่ยที่ควรจะเปิดก่อนด้วยนะครับเนื่องจาก poke ได้ดีจะจัดแล้วก็ย้ำเข้าไปครับปู่บอมย้ำเข้าไปอีกหนึ่งที โอเคสะท้อนกลับมาเอ้าตายเฉยเลยครับบูรอสไม่ได้ยิงนะครับในคลิปนี้โจมตีเข้าไปใส่ด้วงครับเดี๋ยวผมท้าท่านผู้ชมเนี่ยไปดูจักรพรรดิเด็กบ้างนะครับเพราะว่าจักรพรรดิเด็กในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ damage หลายๆคนเนี่ยก็จัดจ้านเหมือนกันปาดเข้าไปหนึ่งครั้งครับแต่ว่าอะตอมิกครับเก็บ stack มาเยอะครับยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่บับเข้าไปหนึ่งครั้งเหลือเท่าไหร่แล้วนะ บับไปครับโอ้เหลือศูนย์แล้ว แล้วก็ไปปั่นใส่ด้วงสักทีนะครับโอเคแจ๋วลูกบับเข้าไปครับปิดเกตหลอดเลือดด้วงไปด้วยครับตอนนี้แล้วก็ปิดของแฟรงค์ไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งทีนะครับแต่ว่าเข้าสู่มุมพิเศษนั่นเองนะครับโอเคคูณศูนย์เรียบร้อยครับกระบองเด็กก็เข้าไปปั่นรัวๆครับแล้วมีลูกไฟในการเล่นไหมนะมีด้วยนะฮะปั่นใส่ด้วงตายไหมโอ้โหเกือบตายครับปั่นอย่างรุนแรงครับทีเดียวก็เกือบหมดหลอดแล้วนะมาครับด้วงครับได้เป็นอาชูราโหมดสักทีครับหลังจากที่ไม่ได้ต่อยมานานครับกลายเป็นอาชูราโหมดครับฮิวเลือดขึ้นมานิดหน่อยเหมือนกันมาเลยครับด้วงครับกับผลของ passive level 2นั่นเองนะครับกับการตายเกิดนะ คิงเอ็งจิ้นเข้าไปหนึ่งครั้งครับด้วงต้องยืนให้ไหวนะโอเคครับด้วงฝั่งสีน้ำเงินนะครับเลือดเต็มหลอดตอนนี้และฝั่งสีแดงนะครับด้วงเพิ่งกลับมาเกิดใหม่เหมือนจะยืนไม่ไหวนะเพราะว่าแฟรงค์เนี่ยจะได้ต่อยตัวต่อไปด้วยนะ แล้วมาเลยครับกับแฟรงก์เฟิร์ตของเรานะครับหมาแล้วงวงหมัดงวงหมัดเหงาแล้วต่อยเข้าไปครับบับเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับน่าจะยืนไม่ไหวอ่ะ ยืนไม่ไหวหรอกนะครับเนื่องจากมันแรงเกินไปโอเคครับเรียบร้อยครับเหลือตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่จะแบกทีมในตอนนี้นะซึ่งถามว่าแบกไหวไหมมีโอกาสที่มันจะแบกไหวนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งแต่ว่ามันโดนอะตอมิกรัวๆเลยว่ะ โอ้โหไม่ไหวท่านผู้ชมตายก่อนนะครับเรียบร้อยครับเป็นฝั่งพลัง สีน้ำเงินนะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับและเขาเนี่ยก็เป็นแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโอเคก็จบลงแล้วครับคลิปในวันนี้นะครับก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูนะครับเสียงของตัวละครในการต่อสู้เนาะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ